โอ้ยพี่น้องไอ้ทางเข้าเมืองบ่อยากเว้าเลย สบายดีเด้อพี่น้องกำลังเข้าเมืองตอนนี้ ทางว่าแม่นหยังอุ ดาวอังคารโลดอันนี้ เป็นแต่ดาวอังคารแล้วแบบนี้ เซ็ตเซ็ตเซ็ตขี่รถมือเดียว บ่แม่นคุ้มหยังโลด ดาวอังคารก็บ่ท้อ อืม โอ้ มาพี่น้อง โอ้ย โหดกว่านี้มีอีกบ่ รถใหญ่นี่ คันได้พลาดลงตะคองแล้วเลย ป๊าดเถอะพี่น้อง อ้าว เปื้อนก็เปื้อนอ้าว แนวใด ไปบ่รอด ทางล้อมเลี้ยวลึกๆ สิไปจั่งใดล่ะ อือ โอ้พี่น้องเอ้ย มาฮอดตลาดแล้วพี่น้องเอ้ย
หนักละ
เอา
ประมาณนั้นนะ
โลนั่นน่ะ
ฉันที่ อึดมาแล้ว
เอาโลหนึ่ง
นึกเด็กไปสู่ซอยบ่มัน
มึกเอาโลหนึ่ง
แล้วก็มันกุ้งแล้วมันน่าจะนำตอนที่กลางเนาะ
เด้อเด้อ
กินกินแนวนี้บ่ได้นะเขาจะให้คลั่มจะจะโพสก่อน
อันนี้เนี่ยขายได้ใด
อันนี้แสนเศร้า
เป็นโลบ่
แม่รถแสนเศร้าถึงรถหกสิบ
อืม
แสนสี่สองแสนสิบ
สองแสนสิบบ่ เอานี่ครึ่งโล มันไป สองแสนปลาย
สิบ สองแสนสิบ สองแสนสิบ สองแสนเก้าสิบพัน
อืม สองแสนเก้าสิบพัน เห็ดกำลังออกหลายพี่น้อง มันได้เลยนะ
มาแต่ตลาดปากซองแล้วพี่น้อง
ปลาของเล็ก
อืม
ลาบูบู
แล้วบูบู
อันนี้ก็เพื่ออาหาร
แพมเพิร์สลูกอันนี้เลย ซื้อมาไว้ สองถุง มันคุ้มอยู่ราคามันก็ พอพัง อ่าโถ หมูกระทะพี่น้องเอ้ย ธิดาเลี้ยง ได้ยังมาอีกแล้วซื้อยังมาอีกแล้ว ยังอะนะ
เบรกรถไถ
เบรกรถไทย
มันเหือไถนาแล้วมันหลักอยู่
อืม
บ่มีเบรกมันก็ลงคอยมันก็ตายไปแล้วแล้ว
เท่าไรนะ
รออีกตัว
อืม
ลงคอยมันก็หนีไปหนีมันแล้ว บ่มีเบรก
อืมกระเป๋าของเด็กๆ <laughs> เท่าไรนี่ค่ะครับ สักแปดพันเท่าไร อืมเดี๋ยวให้ชุบเพิ่นมาแกล้งเองเพิ่นพี่น้องกระเป๋านักเรียน ให้เพิ่นมา
มาอันจะอิสลามมาบ่ฮอดคันฮอด
ได้หมูได้ปลา นะยังซื้อมาอยู่วุ้นเส้น
ลืมเลยซื้อแล้วเอาอีกแหละอยู่เตียงก็มี บ่ได้กินจักเทื่อ
อ่า
ลืมลูกชิ้นเหลืองนี่แหละ
อืมได้หมูสิ ได้กุ้งได้หมึกอยู่
ได้อันนี้มาได้อันนี้มา
อ๋อเออเป็นหยังดอก แต่ก่อนสิซื้อลูกชิ้นเหลืองในบ้านนี่ก็มีนะ แต่ว่าอยู่บ้านใหญ่ เออ
ทางกันยังมาหก
อืมแดงขาวๆเด้ กุ้งโลเท่าไหร่นี่
อืม แสนสี่
ได้หมู ได้หมึกได้กุ้งแล้วก็ได้อิหยังเขาห้องอิหยัง คันไทนาบ่
จักแต่ว่ามัก มักกิน มันกึดๆดีนะ
อืม
ยำนะแซ่บ
เฮาน้อยก็นอนพี่น้องจ้ะ นอน
ทางให้กวน หลุมดาวอังคาร
หมวกลูกกันได้อยู่
ได้
ใช่ใช่ เออคนนึกว่ามันตีกลับแล้วพอดีอันพี่น้องว่าเปลี่ยนหมวกให้ลูกแหน่เพิ่นว่า ก็ได้ซื้อให้
แกเอาเอง
ใบละ สามสิบเก้าบาทพุ่นน่ะ ใบหนึ่ง อันนี้เบิ่งดู เอาเบิ่ง นี่นี่แกะให้เบิ่งหน่อย ผมห้ามหน่อยนึกว่ามันตีกลับ
กำลัง
ฉีกเลย
กำลังจะตีกลับแล้ว
มันลายมืออะไรเด้
ทางจ่ายเงินเขาไปแหละ
จ่ายเงินแล้ว
นั่นก็ ถ้ามันตีกลับเลยจะคอเงินเขาคืนบ่
มันก็สิไปต้นผูฝาพุติ <laughs> เฮ็ดได้แห้งนี่ หัวเกินเด้ ใส่แบบนี้เอาเพิ่นว่า ได้หมวกสองใบ สามสิบเก้าบาท
กวาง
อืม
กวางนะ
ใช่ <laughs>
ใส่ได้อยู่บ่เด้
ได้อยู่ดอก
บ่ได้เป็นหัวบ่น้อยกว่า
<laughs> คันพอหน่อยก็บัดเพื่อใหญ่ ใส่แบบนี้
เบิดทั้งอียา
ได้น้ำจิ้มได้ปลามา ปลานี่เป็นมื้อหน้าจังสิเผา เพิ่นบ่ให้กินมื้อเดียว เพิ่นซื้อปลาให้นำ ไปเผา โดย เออเออเออ บ่หิวดอกให้กระตือกระตือเป็นอันนี้
น้องเท้าอันนี้มันก็ตื่นแล้วเนี่ยนะเฮ้ย ตื่นแล้วเว้ยอะตื่นแล้วเว้ย นั่งหมันได้เด้นี่นั่งได้ละ
สวัสดีครับเบล
ดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับเบล
เห็นป่ะสวัสดีครับ
ดีครับเด้อ
สวัสดีครับครับครับ เข้าในเมืองกับโอ้พี่น้องไอ้ทางมาจากว่าว
ชื่อแน่เลยไม่เป็นไรมือ
ว่ามันลุ้มไปยังดอกอยู่ในนี่ อยู่ในนี่แหละ นั่นแหละพี่น้อง เพราะว่า มีมีอันเพิ่นเพิ่นเว้าเกี่ยวกับเงินเมื่อคืนนี่พี่น้องเดี๋ยวสิมา เฮ็ดคลิปเว้าให้ฟังอีกเรื่องเงินบาทกับเงินกีบหั้นนะว่าแถวเขตเฮานี่เพิ่นยังใช้กันบ่หรือแนวใด เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังอีกเทื่อหนึ่ง แหละ ว่าบางคนก็ข้องใจว่าเพิ่นหยุดให้ใช้แล้วบ่เงินบาทหรือแนวใดหั้นนะ ก็รอเบิ่งฟังคลิปต่อไปเดี๋ยวเราสิเว้าให้ฟัง แต่ก็เรทเรทอยู่อยู่สะหวันนะเขตหรือว่าเรทอยู่แถวเขตเฮานี่นะเรทเงินเท่าใดหั้นนะ เอาเงินบาทมาแลกเงินกีบมันเท่าใดเดี๋ยวนี้นะ
ไม่รู้
มันลงคือเขาเจ้าว่าบ่มันลง มันลงฮอด ซาวห้าฮอดห้าสิบพันบ่ ก็เดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังอีก
แล้ว
รอติดตามพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย เมื่อบ่บ้านใหม่นะ ฮะ
อืมไม่ว่า
เมื่ออยู่บ้านใหม่นะ เธอ
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยก็อยากเอียดแน่ อยากไปปื้นนะพี่ อันที่เขียวให้เพิ่นเล่นอีก
ใช่
ตักจ้ะ อยากได้แนวใหม่ก็อีเลยได้เพิ่นเพิ่นเพิ่น
เล่นไปเรื่อยๆบ่ได้อยากเล่นแนวเก่า
เริ่มนั่งมันแล้วยังพะยังอ่อย บ่ ตึม นั่งลูกนั่ง
แจ๋
นั่งลูกไอ้ขี้ขานนั่งไร เพิ่นเช้าเข้ามา อยู่ห้องน้ำผมพยายามเอาไปเอารถ
พอกันใหม่เด้อปะลุงเด้อ เนาะ เดี๋ยวพ่อท่านว่าใหม่เด้อ ท่านว่านั่งมีแต่อยากง่ายหลังเนาะบ่ได้อยากง่ายหน้าเด้อหน้าน่ะบ่เป็นหยังแต่ว่า
น่ะมีมือเลย
หลังน่ะอย่าเพ้อเด้อ
เลยตึม
มันเพ้อแล้วตึ้ม <laughs> เฮ้บ
เวลา
เฮ้บ ไผนี่
สิตัดให้ใหม่อยู่
ได้แนวไผได้นี่ฮะ
นะ
หึ ไผ
วันอาทิตย์ตัดผมใหม่เนาะ
เอากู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 
ก็ตัดอ่ะ อืม
พอกันใหม่พี่น้องเอ้ยไปแล้วเด้อบัดนี้สบายดีบ๊ายบาย
มื้อนี้วันศุกร์ เออ
อืม หานอนอีกแล้วหาอีกแหละ